รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ BEST PRATICE การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยกระบวนการ Active Learning ใฝ่เรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวี ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสงขลา ได้มีนโยบายให้สถานศึกษา จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ ความสนใจ และความถนัดของตนเอง ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน และแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวี จึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีความรู้และประสบการณ์ตรงจากการลงมือปฏิบัติ ลองผิดลองถูก สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ผ่านกิจกรรมต่างๆ
เสน่ห์เมืองนาทวี
สี่วัดในวัง
ต้นข้างของน้องขาม
รวยยางพารา
เนื้อหนาขนุนทอง
ล่องกองมีชื่อ
เรื่องเลือดสะดาวเทียม สวัสดีค่ะ ดิฉันดาวพาแสงสุริยะจันทราแม่ค้าขายสมุนไพรที่สวยที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ก็ผมพลทหารอาร์ม อาร์มี่ใจคิตตี้ครับผม
ส่วนกับผมผลจะหาละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะพร้าวส้มโอชัยโยโฮ
พวกเรามาจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีจังหวัด
สงขลา
พวกเรายังเป็นตัวแทนจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลาจังหวัด
ยะลา
สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานออกแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั้น มีผู้บริหาร คณะครู และผู้เรียน ร่วมกันประชุมวางแผน กำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน และให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวี ได้จัดกิจกรรมโดยเน้นให้ผู้เรียนร่วมกันออกแบบและแสดงความคิดเห็น สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกในทางสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ ได้แก่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม
ได้ผลเลยตาโลกนี่นะ
การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์สำหรับนักศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ที่เราเห็นนะครับไฟลุกไหม้นะครับเกิดจากเรานำเงินไปจุ่มกับเอทานอลซึ่งเอทานอลของเราก็คือแอลกอฮอล์หนึ่ง สอง สาม
โครงการส่งเสริมการเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กับการให้ความรู้ ด้านภูมิปัญญา การทำขิงผง โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติการทำขิงผง ด้วยการตอบคำถามผ่านเกมคาฮูทกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความตื่นเต้น และความกล้าแสดงออกตามความสามารถได้เต็มศักยภาพของตนเอง และนอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมผ่านชมรม To Be Number One สกร.อำเภอนาทวีอีกด้วย ซึ่งการประเมินผลในกิจกรรมต่างๆ ผ่านแบบสังเกตพฤติกรรมการมีส่วนร่วม แบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน การทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน รางวัลและความภาคภูมิใจที่สถานศึกษาได้รับจากการดำเนินงานผ่านกระบวนการ Active Learning ประจำปีงบประมาณ 2566 มีดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับพื้นที่ และรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับพื้นที่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์สำหรับนักศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นายนิตินันท์เสาดำ ได้รับลูกเสือดีเด่น งานชุมนุมลูกเสือสกร.5 จังหวัดชายแดนใต้ ประจำปี 2566 ณ ค่ายลูกเสือรัตนสาร จังหวัดสงขลา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
แสงจันทรา ส่องเรืองฟ้าฟ้า ไกล งามแสงงามผ่องอำไพ
ได้รับรางวัลชนะเลิศ To be Number One Teen Dance Style ชมรม To be Number One สกร.อำเภอนาทวี ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาในการเข้าร่วมประกวดนำเสนอการดำเนินงานชมรม To be Number One ระดับภาค ณ โรงแรมไดมอนด์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตั้งแต่เราก่อตั้งชมรมมาเป็นระยะเวลา1 ปีเรามีกิจกรรมที่มากมายและมีสมาชิกหมุนเวียนเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลายและเกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิก ซึ่งดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของชมรมที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ
ชมรม To be Number One สร้างและพัฒนาเครือข่าย ณ ชมรม To be Number One สกร.อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวี มุ่งมั่น พัฒนา ในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยกระบวนการ Active Learning ใฝ่เรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ